สั่งของผ่าน Delivery พนักงานมองแต่จักแร้ไม่ได้มองหน้าเลยหืมอายมากไม่มั่นใจเลยเพราะว่าตัวเองจักแร้ดำอายมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจันนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ปัญหาก็คือว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่มีขนจักแร้ดกดำมาก แล้วก็มีหนังไก่แล้วก็ดำมากเลยค่ะ ไม่รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยค่ะ ไม่กล้าที่จะใส่เสื้อแขนกุดเลยค่ะ ก็ตอนแรกมีความกังวลนะคะ ไม่กล้ามาทำเพราะว่ากลัวว่ามันจะเจ็บไหม แล้วก็มันจะได้ผลหรือเปล่า แล้วกลัวว่าจะเสียเงินแบบไร้ประโยชน์ไปอะค่ะ แล้วก็พอได้มา Begift นะคะ รู้สึกว่าไม่เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ รู้สึกว่ามันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย แล้วก็รู้สึกวงแขนขาวขึ้น ขาวขึ้นมาก แล้วก็พี่พนักงานแล้วก็คุณหมอทุกคนบริการดีมาก ประทับใจมากๆค่ะ รับรองค่ะว่าจะมาอีกหลายๆ ครั้งค่ะ